โลกโซเชียลแห่แชร์ภาพ ลิซ่า BLACKPINK นุ่งผ้าซิ่นแบบไทยมาไหว้พระที่อยุธยากับครอบครัว ทำแฟนคลับไทยปลื้มสุดๆ เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าบลิงอีกครั้ง หลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาล หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีวง BLACKPINK ได้มาแสดงคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore ที่ประเทศไทยอีกครั้งณราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากจบคอนเสิร์ตลิซ่า BLACKPINK ก็ใช้เวลาพักผ่อนที่บ้านเกิดกับครอบครัวและเพื่อนๆ โดยในโลกออนไลน์ได้มีแชร์ภาพของลิซ่าเดินซื้อดอกไม้กับคุณแม่ที่ปากคลองตลาด และช่วยคุณแม่ถือข้าวของเต็มไม้เต็มมือน่ารักสุดๆและล่าสุดได้มีการแชร์ภาพของลิซ่ามาไหว้พระที่อยุธยากับครอบครัว และจุดที่ทำเอาเหล่าบลิงชาวไทยปลื้มใจมากๆก็คือลิซ่าเลือกสวมผ้าถุงไทยประยุกต์ พื้นสีน้ำเงินเดินลายสีขาวจับคู่กับเสื้อตัวบนแขนสั้นสีขาวเบจซึ่งต้องบอกว่าลุคนี้ของลิซ่า สวยหวานเรียบร้อยมากจริงๆ